เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน ผมชื่อแม็กซิม แม่ชื่อสาลาพ่อชื่อไม้หมอนลุงชื่อก๊อปปี้บ้านอยู่ภูกระดึง แม่มีแฟนเดินมาบอกตอกหน้าลูกไร้คำตอบผิดหรือถูกลูกใจหาย ลูกรักแม่เพื่อความสุขมอบใจกาย สิ่งไหนดีก็ยกให้แม่คนเดียว คนนี้ชื่อว่าคริสเตียนเรียกว่าคริส เป็นแฟนแม่มานั่งชิดผมเหนียวเหนียว เข้ามาจูบมาลูบตัวเด็กหน้าเซียว ไม่รู้เรื่องตัวนิดเดียวคิดไม่ทัน นิวโมเนียและเชื้อโรคสารพัด ผู้ชายแม่ซ่อนเห็บหมัดในธาตุขันธ์ จะแต่งงานซื้อแหวนเพชรสารพัน ผลสุดท้ายกลับหลังหันเพราะนอกใจ ยามเลิกราห้ามส่งเสียงเอิกกระเริก แม่หาใหม่บอกได้เลิกอย่าสงสัย คนนี้ชื่อคุณวาดิมใช่คนไทย หนุ่มยูเครนตาใสๆไป shake hand เขาคือแฟนคือคนรักจำเอาไว้ อย่าเรียกพ่อรู้ใช่ไหมทำตามแผน เด็กที่ดีต้องเชื่อฟังอย่าดูแคลน อย่าโมโหฟาดขาแขนอย่าแก่นซน พอไม่นานแม่มาบอกว่าแม่ท้อง พี่วาดิมออกจากห้องบอกไม่สน ยายไม่กินยาเม็ดเล็กลูกศรวน ไปใช้ถุงป้องกันตนทุกเวลา หรือว่ายูอยากจะได้แค่ donor ก่อน 30 ทำแกล้งเผลอตอนเปลี่ยนท่า say goodbye ใครจะเลี้ยงเด็กเกิดมา ครบ3 เดือนเหมือนออกล่าหาผู้ชาย แล้วต่อมาแม่ก็หาคนหน้าตี๋ ผิวขาวขาวตาชี้ชี้นอนตื่นสาย ยุคโควิดโรคระบาดไม่คลี่คลาย ถอดหน้ากากก่อนกินไวน์ก่อนนั่งเมา จดทะเบียนเขียนยืนยันไม่มีกั๊กเป็นผัวแม่ใช่คนรักแม่หายเฉา ผมต้องเรียกว่า daddy ผมก็เดา หรือเรียกลุงคิดแล้วเศร้าเอาไงดี ยังโชคดีที่เกิดมาพ่อยังอยู่ แต่ว่าพ่อก็โดนขู่โดนแม่จี้ แม่ชอบปล่อยให้คลิปหลุดล่าสามี แก้แค้นคืนบทขยี้มีประเด็น มกราคุยแซบซ่าคุยแสบโชว์ ออกอากาศแม่คุยโวใช่คุยเล่น มีรักใหม่ใครคนนั้นนั่งใจเย็น ตำรวจมาแม่โดดเต้นวิ่งอย่างไว ยายบอกว่าอย่าด่าแม่มันจะบาป เกิดเป็นลูกหน้าที่กราบห้ามสงสัย แม่โหยหาแต่สามีแม็กเข้าใจ กตัญญูครูสอนไว้ให้กระทำ ใครจะรู้ว่าลึกๆก็รู้สึก เด็กบ้านแตกตอนดึกๆมีคำถาม อยากเจอพ่อกินไอติมอยากเดินตาม กอดแน่นๆพ่อไม่ห้ามตามสบาย แต่ว่าแม่มีแฟนใหม่อยู่ในห้อง ปิดประตูห้ามไปจ้องแม่เงียบหาย อยากไปนอนกอดกับแม่ก็แอบอาย คนแปลกหน้าเป็นผู้ชายไม่อยากไป เรื่องของแม็กเด็กบ้านแตกเหมือนไร้ทุกข์ดูสดใสดูสนุกไม่ร้องไห้แฟนของแม่เปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนผู้ชายกรรมของแม็กพ่ออยู่ไหนไปรับทีคนสุดท้ายที่แม่หามาให้รักมันเป็นโจรมีรอยสักผิวเปื้อนสีตัวด่างดำต้องทำใจห้ามราวีมีคนตายกลายเป็นผีก็เพราะมัน ไซโคพาธไม่รู้สึกว่าตนผิดเห็นโทษทันกระจิตริดคิดแล้วขันมีหมายจับแต่นั่งยิ้มอมขี้ฟันน่ากลัวมากยังมาดมั่นยังลันลาหรือว่าแม่เป็นโรคจิตคิดไม่ได้จัดงานมั่นมีเอาไว้รักษาหน้ายายรีบแต่งจดทะเบียนมอบวิญญาไร้งานมั่นแต่รีบคว้าเอามาครองแปลกดีไหมแม่ของผมแม่ของแม็กมีข่าวดังนักข่าวแหกแก่นสมองลากทุกอย่างมาวางเรียงใส่โหลดองข่าวของแม่คนจับจ้อง 2,000 ปีเด็กคนอื่นฆ่าตัวตายไปนานแล้วโหยหารักไม่มีแผ่วสิ้นศักดิ์ศรีการวางแผนสร้างครอบครัวไม่เคยมีตามกิเลสกี่สามีที่ล้มพังคือเรื่องราวของแม็กซิมแม็กซิมุสเป็นเด็กชายบริสุทธิ์เดินมานั่งกดรีโมทดูทีวีส่งเสียงดังเห็นภาพแม่ไปจ่ายตังจ้างทนาย เห็นพ่อใหม่ใส่หน้ากากใส่แต่หมวกผมไม่สระไม่สะดวกสระไม่ได้โดนหิ้วปีกแขนซ้ายขวาพ่อคงอายแว่นตาดำปกปิดไว้ใส่ทุกวันอยู่กับยายอยู่กับป้าอยากหาแม่น้องสาวร้องแสนงอแงจอมขยันอุ้มหนูหน่อยขอขนมเล่นทั้งวันป้าอยากบอกช่างแม่มันช่างแม่มึงน้องเอมมี่มีคุณพ่อชอบวิ่งหนี ผมเคยเห็นหล่อเหมือนผีแอบคิดถึงชื่อวาดิมคล้ายไอติมเป็นตัวตึงมีเมียใหม่หมายเลขหนึ่งในตองอูบ้านของเราเขาว่าเป็นบ้านนางฟ้าสวยและหล่อบุญเบ้าหน้าชีวิตหรูเรียนอินเตอร์หลายเชื้อชาติลองคิดดูมีพ่อเลี้ยงมาสิงสู่อยู่ประจำเหมือนโดนสาปให้บ้านแตกแยกเป็นหลุมกรรมอะไรแม็กซิมกลุ้มตั้งคำถามคุณพ่อไมค์และลุงก๊อฟอาจนั่งจามผมอยากได้แม่ใจงามพ่อคนเดียวให้บ้านอุ่นกรุ่นกลิ่นหอมกลิ่นไอรักไม่อยากได้พ่อยใจยักษ์แก่นซนเซียวตั้งแต่เกิดก็มีเรื่องอยู่เรื่องเดียวแม่บอกว่ายาคุมเปรี้ยวเคี้ยวไม่ลง ที่เล่ามาไม่เกี่ยวเลยกับฟอเล็กแค่ให้บ้านหลังเล็กๆหลังโล่งๆเป็นคอนโดให้พักพิงหลายชั่วโมงไม่เกี่ยวเลยอย่าตีโค้งชนศาลาแม่ศาลาหาหยูกยาเอาไปให้พ่อตัวลายสักหมึกใส่เกือบสักหน้าดีที่ผมเบรกเอาไว้ทันเวลาแกอยากสักคำศาลาที่ตาดำตัวพ่อเลี้ยงลายยิ่งกว่าตัวตุ๊กแก ศิลปะงามแท้ๆเป็นรอยจ้ำแม่บอกว่าดูเลวๆโลกยิ่งจำรักกับโจรยิ่งระยำยิ่งค้ำคูณเหยื่อฟอเล็กอย่ามาโยงแม่ของผมสตอรี่หวานกลับขมรักเสียศูนย์ยิ่งกว่าหนังโรงลิเกและการ์ตูนช่องแกมมาอยากเทิดทูนทำละคร ตั้งชื่อเรื่องว่าศาลาจอมล่าผัวมีตัวโกงหน้าตาชั่วลายสักหลอนอยู่บาร์โฮสโสดชั่วคราวหำเปียกปอนเจอนางเอกโชว์ขาอ่อนช่างร้อนแรงมีตำรวจเป็นพระเอกชื่อไตรฤทธิ์มาบุกจับจนสู่ขิดโดนสอนแผลงสุริยาคือพระรองออกแสดงเป็นตัวเอกนั่งแถลงแต่งเรื่องราวไอ้ตัวโกงก็จับหอบชอบจับหืดตอแหลมากประกันวืดได้นอนหนาวเกาะลูกกรงซี่เหม็นเหม็นอยากดูดาวเห็นแต่ฝ้ามีราขาวยาวเป็นวามาบัดนี้อีตัวโกงตรงเข้าคุกเจอเพื่อนเก่าบอกสนุก555เพื่อนสาธุอนุโมเวทนาแก๊งฟอเล็กเกือบครบขาสถาพร เห็นไหมแล้วว่าแม่ของแม็กซิมุสไม่เกี่ยวเลยแม่ผ่องผุดราวอัปสรแม่นางฟ้าหน้าลูกครึ่งยอมอดนอนเพื่อจะเตรียมยาลูกกลอนเวนโทลินพ่นเข้าไปพ่นเข้าไปใช้แรงดูดพ่อเลี้ยงแม็กก็รีบสูดยาผ่านลิ้นหายใจคล่องมองศาลาน้ำตารินขอบใจนะที่ไม่บินทิ้งกันไป คุณพี่บอยวันบันเทิงนั่งร้องไห้เห็นฉากจบตัวโกงตายทนไม่ไหว คัดคัดคัดสั่งปิดฉากจบได้ไง พ่อเลี้ยงแม็กยังไม่ตายแค่ติดกรงคุณพี่บอยเข้ามาบอกตอบคำถามคำว่าตายเหมือนสามง่ามแม็กอย่าหลงร้องตายแล้วยังไม่ตายแม็กอย่างงงร้องตายหาร้องตายหงแค่ตกใจ นั่นคือกลอนแต่งโฉบเฉี่ยวเกี่ยวกับแม็กลูกคนดังเด็กบ้านแตกชอบสงสัย สังสารวัฏยาวเหลือเกินแม็กเข้าใจ แค่ชาตินี้แม่ร้องไห้เป็นสายทาน หน้าที่ลูกคือยอมรับห้ามจับผิดแม้ทั้งโลกแทงด้วยกริดด่าหน้าด้านหน้าที่ลูกคือรักแม่ห้ามประจานแหม่มเบนโลคุณเคยทานดื่มหรือยังบ้านของแหม่มเขามีลูกเขาปิดไว้จนท้องป่องหลอกคนไทยย้อนความหลังแหม่มโดนด่าว่าตอแหลตกบัลลังก์มาบัดนี้เสือกมานั่งออกทีวีเพราะคนไทยเขาใจดีมีธรรมะเขาลืมง่ายมีตบะและกลัวผีวิทยุเล่าเรื่องสางเต็มทีวี ส่วนเรื่องโจรเขาเดินหนีไม่สนใจ คือเรื่องราวสาวศาลาแม่ลูกสองหรือลูกสามคนแอบมองเริ่มสงสัย โดนทำของหรือเล่นของเอ้ยยังไง ขอจบกลอนเรื่องเหลวไหลแม่คนดี จบตอน ผมชื่อแม็กซิม แม่ชื่อสาลาพ่อชื่อไม้หมอนลุงชื่อก๊อปปี้บ้านอยู่ภูกระดึง พิษเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี